สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแบม Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมจะมาทำหัวข้อ Random นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับทุกคนกันนะคะ หัวข้อของวันนี้นะคะก็คือใครที่จะทำให้หัวใจคุณยิ้มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ ใช่คนในใจคุณไหมนะคะ หรือคนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หรือจะเป็นรักครั้งใหม่นะคะ ที่จะทำให้คุณ มีความสุขหัวใจคุณยิ้มได้ขึ้นมานะคะ การทำนายนะคะ เป็นการทำนายแบบพลังงานโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และแบมก็หวังว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนนะคะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ และอยากจะขอให้ทุกคนรับเอาไปแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆนะคะ หากฟังแล้วตรงไหนไม่สบายใจก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าเก็บไปคิดให้มันวุ่นวายจิตใจเลยนะคะ และแบมก็อยากจะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง channel ของแบมด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญ <coughs> โทษนะคะ ให้กับแบมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ใครที่จะเข้ามาทำให้ใจคุณยิ้มได้นะคะ วันนี้จะใช้2สำรับนี้นะคะ ในการทำนายนะ อย่าลืมนะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะ บางคนอาจจะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา หาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานของคนคนนั้นเลยนะคะ ใครที่จะเข้ามาทำให้หัวใจคุณยิ้มได้นะ นับจากวันที่คุณได้พบคลิปนี้นะคะ โอ้โห ใบแรกก็6ถ้วยเลยเหรอ คนเก่าๆของคุณนะคะ โอ้ยใบแรกก็6ถ้วยเลยนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ คนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ หรือเป็นความรักครั้งเก่าจากอดีตชาติที่คุณตามหากันจนเจอ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณนะ เขาจะมาขอโอกาสคุณอีกครั้งนะคะ มาเพื่อสานสัมพันธ์ มาขอโอกาสคุณอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะมีของอะไรติดไม้ติดมือสวยๆงามๆมาให้คุณด้วย และที่สำคัญเขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆ หรือว่าคุณอายุน้อยกว่าเขามากๆ จะเป็นการกลับมารียูเนียนกันกับความรักครั้งเก่าที่เลิกลากันไปแล้ว หรือคนรักคู่รักจากอดีตชาติที่ตามหากันจนเจอนะ ใบแรกก็6ถ้วยเลย โห เป็นไปได้ไงเนี่ย ถ้ามี The Wheel of Fortune ขึ้นมานี่คือ Twin Flame โอ้6ถ้วย6ดาบ6 6อ่ะ6 2 6แล้วนะ ความรักนะคะ ของคนคนนี้กับคุณนะคะ ที่ผ่านมานะคะ อันนี้พูดถึงความสัมพันธ์เก่าๆก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกมันขึ้นมาอย่างนี้ ที่ผ่านมาความรักครั้งนี้คุณได้ต่อสู้ร่วมกันมา เยอะ พยายามปรับ พยายามประคับประคองกันมานะคะ เพื่อให้ไปถึงตลอดรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางทีมันไม่ได้อย่างที่ใจเราคิด ไม่ได้อย่างที่ใจเราหวังนะคะ มันต้องมีเหตุการณ์ทำให้เลิกลากันไป ให้ตัดขาดกันไปนะคะ แต่การกลับมาครั้งนี้คือจะกลับมาสานความสัมพันธ์ ขอโอกาสนะคะ เพื่อร่วมเดินทางกันใหม่ กลับมาเป็นความสุขนะ เพราะว่าตามหัวข้อเลยว่าใครที่จะเข้ามาทำให้คุณยิ้มได้ แต่มันต้องมีการปรับกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่กลับมาแล้วอุ้ยดีไปหมดทุกอย่างโรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ใช่นะคะ กลับมาก็ต้องมาปรับกันต่อ เพราะว่าคนเราไม่มีใครไม่ปรับเข้าหากัน ไม่งั้นก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ยังไงก็ต้องใช้เวลาในการปรับในการทำความเข้าใจกันนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือคนเก่า อ้าว เพิ่งพูดถึงเมื่อกี้ The Wheel of Fortune มาซะงั้นนะคะ แน่นอนนะคะ คือคนเก่าๆนะ คือคนที่โชคชะตากำหนดมาให้ คือคนที่กงล้อแห่งโชคชะตาได้หมุนและนำพามาเจอกัน กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางคนเป็น twin flame กันได้กลับมานะคะJustice นะคะ บางทีการที่คุณได้คบกันแล้วเลิกลากันไปนะคะ บางทีสิ่งที่คุณเรียกร้องจากเขาคุณไม่เคยได้ นะคะ คุณเคยขอร้องอ้อนวอนเขา เรียกร้องหาความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คุณอาจจะไม่เคยได้จากเขานะคะ แต่การกลับมาครั้งนี้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารู้แล้วว่าที่เลิกลากันไปครั้งก่อน มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะความไม่เข้าใจ มันเป็นเพราะความที่สื่อสารไม่ลงตัวหรือให้กันและกันไม่ได้ในสิ่งที่ร้องขอนะคะถ้ากลับมาครั้งนี้จะได้ในสิ่งที่ร้องขอนะคะ แต่ บางคนบางคู่นะคะ ขอบอกว่าบางคนบางคู่นะ คุณอย่าเอาเหมารวมกันนะคะ บางคู่ที่คุณเลิกลากันไปอ่ะ เพราะว่ามือที่สามเป็นแฟนเก่า เป็นคนเก่าๆของเขา ก็เลยทำให้คุณต้องเลิกกันไป เพราะเขาไปเลือกคนเก่าอะไรอย่างนั้นนะคะ บางคู่นะที่เลิกกันไป แต่กลับมาครั้งนี้คือเขาไม่ได้มีใครนะคะ เขาต้องเคลียร์ตัวเอง เขาถึงจะกลับมานะคะ แต่ถ้าเขาไม่เคลียร์ตัวเองเขาก็ไม่กลับ สำหรับบางคนที่เขากลับมาหาคุณแล้วก็คือเขาไม่ได้มีใครแล้วนะ เขาถึงกลับมานะคะ บางคนเลิกลากันไปก็เพราะแฟนเก่า คนเก่า หรือเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ พูดเลย ครอบครัวเป็นมือที่3ก็ได้นะคะ บางคนไม่ชอบกัน พ่อแม่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่ชอบซึ่งกันและกัน หรือพ่อแม่แฟนของคุณไม่ชอบคุณ พ่อแม่คุณไม่ชอบแฟนคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นญาติพี่น้องเขาที่ไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยก็มีทำให้เกิดการยุแยงให้แตกร้าวให้ทะเลาะกัน แล้วก็ต้องเลิกลากันไป มือที่3เนี่ยมีอยู่2กรณี เป็นทั้งแฟนเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ มีไหมคะคนในลักษณะนี้ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ นะ ถ้ามีเขาจะกลับมานะ กลับมาเพื่อรักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเพื่อเป็นความสุข และเพื่อทำให้หัวใจของคุณยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบดีกว่า พลังงานมันชัดเจนอะสำหรับคนที่เป็นคนเก่าๆของกันและกันนะคะ เห็นไหม The Devil ออกมาย้ำเตือนนะคะ นี่อะ The Devil ออกมาย้ำเตือนว่าพันธนาการนี้ คนคนนี้ คู่รักคู่นี้ยังไปไหนจากกันไม่ได้ บางคนยัง move on เป็นวงกลมนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้ง กลับมาอีกแล้ว ต้องใช้คำนี้ กลับมาอีกแล้ว กลับมาคุยกันอีกแล้ว กลับมาคบกันอีกแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ยังไม่เห็นเป็นพลังงานของคนใหม่ๆเลยนะ ยังเห็นเป็นแต่คนเก่านะคะ ตอนนี้นะ ขอพูดตามหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวแบมขอปรับกล้องก่อนนะคะ มันใกล้เกินไป แต่ถ้าใครนะคะ ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณบอกว่า พลังงานไม่ตรงกับผมเลย พลังงานไม่ตรงกับฉันเลย คุณก็ข้ามไปได้เลยนะคะ อันนี้บอกตามตรงว่าขออ่านตามหน้าไพ่ ทุกคลิปก็อ่านตามหน้าไพ่ ไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยอะไรทั้งนั้นนะคะ ขอดูอีกนิดนึง หล่นลงมาเต็มเลย ไพ่นะคะ ที่ได้สับและหล่นลงมาทั้งหมด4ใบงั้นก็เอาหมดเลยแล้วกันนะคะ ใบแรก Queen of Swords นะคะ คน ทั้งเขาและคุณตัดจบกันไปแล้วนะคะ ที่ผ่านมานะ พลังงานของคุณและเขาคือเป็นคนรักที่แบบว่าเคยตัดจบกันไปแล้วนะคะ แล้วจะได้หวนคืนกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ The Hermit ถ้า The Hermit ขึ้น ไพ่พระขึ้นในความสัมพันธ์ หรือว่าถามว่าอะไรแล้วมีไพ่พระขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ มันจะเป็นลักษณะว่า ระหว่างคุณและเขาอะนะจิตใจสภาพจิตใจของคุณและเขาตอนนี้มันสงบนิ่งลงแล้ว ไม่กระวนกระวายทุรนทุรายต่อความเจ็บปวดที่ผ่านมานะคะบางคนไม่ได้นึกได้ฝันด้วยซ้ำว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกนะคะแต่การกลับมาครั้งนี้ก็ทำให้คุณเซอร์ไพรส์อยู่นะแต่ก็ไม่ได้ตกใจมากเท่าไหร่เพราะว่าคุณก็นิ่งแล้วคุณก็ไม่ได้เจ็บปวดแล้วเพราะว่ามันเลิกกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่การกลับมาครั้งนี้คือ มันจะเป็นการกลับมาของ เขาเรียกอะไร กลับมาเพื่อปรับความเข้าใจกันนะคะ กลับมาเพราะความคิดถึงความห่วงหาอาทรกันนะคะ โชคชะตาก็เลยได้หมุนนำพาคุณทั้งสองได้มาเจอกัน แต่ใจคุณนะดีแล้วไม่ได้เจ็บปวดอะไรแล้วนะคะ สงบ คุณก็มีความสงบในตัวเองนะคะ ทั้งตัวตนภายนอกแล้วก็ภายในของคุณทุกวันนี้ก็สงบแล้ว เขาก็เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยถึงจะได้กลับมาเจอกันนะ มันเป็นโชคชะตา เพราะมี The Wheel of Fortune ขึ้นมากับ6ถ้วยนะคะ10ถ้วยขึ้นมานะคะ เพราะไพ่มันหล่นลงมา กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกได้นะ บางคนมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วก็เลิกกันไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณก็จะกลับมาเจอกันอีกได้ครั้งหนึ่ง เพื่อกลับมาเป็นครอบครัวกัน พลังงานของความเป็นคู่ของคุณสูงนะ ตั้งแต่ที่6ถ้วยขึ้นแล้ว เพราะว่าเป็นคู่จากอดีตชาติตามหากันจนเจอ หรือว่าคนเป็นคู่กันยังไง มันก็ไม่ได้ไปไหนจากกัน แล้วก็2ถ้วยนี้ก็บอกชัดเจนว่าเป็นคู่กันนะคะ 10ถ้วยด้วยนะ บางคนกลับมาคุณอาจจะได้ถึงกับขั้นมั่นหมายแต่งงานก็มีนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ มันชัดเจนสำหรับ คนที่เลิกลากันไปแล้วกลับมาเจอกันนะคะสำหรับกองนี้ไม่เห็นพลังงานใหม่ๆนะ อันนี้ตอนนี้เรากำลังดูพลังงานของคุณและเขาอยู่นะคะ และนี่ก็คือนะคะ โทษนะคะ9ถ้วย9ถ้วยคืออะไร คือ fulfillment คือความเติมเต็มซึ่งกันและกัน ในการที่จะกลับมาครั้งนี้คุณจะกลับมาเพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกัน ประมาณว่าตอนเลิกกันไปก็เจ็บปวดรวดร้าวพอสมควรนะคะ ต่อสู้กันมาพอสมควรแต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดีขึ้น มันไม่ได้ดีอย่างที่ใจเราต้องการ เราก็เลยถอย เราก็เลยพักเบรกกันไปสำหรับคู่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้พอห่างกันไปก็มีความคิดถึง มีความห่วงหาอาทรกันนะคะ พอถึงเวลาที่เหมาะสมก็ได้กลับมาอย่างเงี้ยนะคะ บางคนบางคู่ขอพูดเลยว่าบางคน คุณอาจจะไปขอพรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ให้เขากลับมาหาคุณก็ได้นะคะ หรือว่าให้คุณได้กลับมาเจอกับเขาอีกนะคะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขอเนี่ย พรที่คุณได้ขอได้เอ่ยปากออกไปเนี่ยนะคะ กำลังทำหน้าที่ของเขาอยู่นะคะกำลังหน้าที่ในตัวของพรนั้นอยู่นะคะ โชคชะตากำลังเดินทางนะคะ ให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มาเจอกันจริงๆ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันบ้างว่าอ้าวถ้ากลับมาแล้วจะเป็นยังไงล่ะนะคะพอดีเรารู้แล้วแหละว่าคนไหนจะกลับมา คนในความสัมพันธ์แบบไหน คนในใจแบบไหนจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บอกว่าขอบอกว่าใบนี้กองนี้หัวข้อนี้คือพลังงานคนเก่าเด่นชัดมากนะคะ ยังไม่เห็นการเริ่มต้นใหม่นะ ถ้าพลังงานไม่ตรงกับคุณก็ข้ามผ่านกองนี้ไปได้เลยนะคะ โอเค กลับมาจะเป็นยังไงเหรอคะ แนวโน้มนะ อีโก้ก็จะลดลงนะคะ เพราะ The Emperor ก็คือคนที่แบบอีโก้สูงๆนะคะ แต่ทีนี้กลับมาแล้วก็ต้องปรับก็ต้องจูนกันสักพักหนึ่งนะคะ ที่เขามีอีโก้มากๆ อีโก้สูงๆเนี่ยเขาก็จะปรับเขาก็จะลดลงนะคะ เขาก็จะยอมคุณมากขึ้นนะคะ หรือว่าคุณก็จะยอมซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ว้าว Strength นะคะแบมชอบไพ่ใบนี้มากๆเลยนะ สาวงามกับสิงโตนะคะ เขาก็จะกลับมาเป็นแมวเชื่องๆให้กับคุณนะคะ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะสำหรับการกลับมาปรับความเข้าใจกันครั้งนี้นะ แต่ขอบอกว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาเท่านั้นนะคะ เขาถึงจะได้กลับมา แต่ถ้าคุณบอกคุณไม่เอาโอเค อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะ ยังคิดถึงยังห่วงหาอาทรกันเหมือนเดิม ยังกอดความรักครั้งนี้ไม่ไปไหนนะคะ กลับมาก็ยิ่งจะกลมเกลียวกันนะคะ ปรองดองกันดีขึ้นนะคะ สี่เหรียญนะ เดี๋ยวมาดูต่อเลยขออีก2ใบนะคะ ดูแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์กลับมาจะเป็นยังไง โอเค 2ดาบนะคะ เหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาก็ยังลังเลในความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่า คนที่เคยทำอย่างนั้นกับเรากลับมาแล้วเขาจะดีได้ไหมนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆมันยังอยู่ในจิตใจคุณ เวลาเจอเขาแล้วทำให้คุณนึกถึงเรื่องราวที่มันผ่านมานะคะ โอ้ 1เหรียญ โอเค ปิดจบได้ดีนะคะ ทั้งความรักอะนะ ความรักความทุ่มเทความมั่นคงที่ลึกๆแล้วยังมีให้กันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะคะ การกลับมาครั้งนี้สำหรับบางคนอาจจะได้ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันเลยก็มีนะคะ แต่ถ้าหากว่าความลังเลในจิตใจคุณเหมือนสองดาบเนี่ยขึ้นมา คือแน่นอนคุณมีความลังเล ในใจคุณอะนะคะ คุณอาจจะกลัวว่ากลับมาแล้วเขาจะไม่ดีอย่างที่หวังนะคะ ก็ลองดูก็ได้ ก็คอยดูว่าเขาจะมีทีท่าเปลี่ยนไปยังไง หรือพัฒนาตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ แต่ที่นี้ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยคือว่า The Strength ก็คือโอ้โห ถ้าแต่ก่อนเป็นเสือเหรอ เป็นราชสีห์เหรอ แต่พอกลับมาเจอคุณนะคะ ก็จะกลายเป็นแมวเชื่องๆเนี่ยแหละนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ใครที่จะกลับมาทำให้หัวใจคุณยิ้มได้นะคะ แนวโน้มก็โอเค ปิดจบได้ดีด้วย1เหรียญนะคะ บางคนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันเลยก็มีนะ บอกเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Oracle นะคะ Angel Answer นะคะ ท่านอยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับคุณ ขอบอกอันนี้หน่อยนะคะ อาชีพของเขานะคะ คนคนนี้นะคะ ที่จะทำให้ หัวใจคุณยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาชีพของเขาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอแบบเจาะลึกนะคะ เพื่อบอกกับคุณนะ อาชีพของเขานะคะ ก็จะมีนักการเมืองนะคะ นักการปกครอง นักกฎหมาย เจ้าของกิจการขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่นะคะ นักวิชาการนะคะ เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำคน มีลูกน้องนะคะ ที่จะต้องดูแลเยอะๆ เป็นเจ้าของกิจการ ทำงานเกี่ยวกับวงสังคมกว้างๆ ใหญ่ๆ รู้จักคนเยอะ เป็นที่นับหน้าถือตา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วด้วย หรือบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่ผ่านการหย่าร้างมานะคะ แล้วก็นะคะ ก็มีอัยการผู้พิพากษานะคะ นักกฎหมายทนายนะคะ ข้าราชการนะ นักบัญชี ทำงานเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ พวกเล่นหุ้นเก็งกำไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วอีกอาชีพที่เด่นๆนะคะ ก็จะมี ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจกลางคืน ผับบาร์ ร้านขายเหล้า โต๊ะบอล บ่อนการพนัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขายหวยนะคะ แล้วก็พวก เขาเรียกอะไรนะ ปั่นหุ้นเล่นหุ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับกลุ่มเสี่ยง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มผิดกฎหมาย อะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับอาชีพนะคะ ข้าราชการนี่ก็คือได้ทุกอย่างนะคะ ที่เป็นข้าราชการ เป็นครู เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเค เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าการกลับมาแนวโน้มเขาจะเป็นยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์ หรือว่าพลังงานของเขาและคุณเป็นยังไงกันบ้างที่ผ่านมานะคะ ทีนี้มาดู Oracle นะคะ Angel นะคะ Romance นะคะว่า ท่านอยากจะแนะนำอะไร หรือท่านอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคนที่จะกลับมาทำให้หัวใจของคุณยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ You deserve love ค่ะ คุณคู่ควรที่จะรักนะคะ และคุณก็คู่ควรที่จะถูกรักด้วยนะคะ เพราะว่าคุณน่ารักนะคะ อุ้ยเยอะไป Let your friend help you นะคะ เวลาแบบมีปัญหาในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดไม่ออกหรือแก้ปัญหาไม่ได้ก็ให้เพื่อนช่วยนะคะ ไปปรึกษาคนอื่นด้วยก็ได้นะ อย่าเก็บความเศร้าหรืออะไรความเสียใจความกังวลไว้ กับคุณเยอะๆนะคะ ผ่อนคลายและปล่อยมันออกไปบ้างนะคะ Keep an open mind นะคะ เปิดใจนะ เปิดใจให้แก่กันและกันอีกครั้งนะคะ Trust นะคะ เชื่อมั่นในกันและกัน เชื่อและศรัทธาในความรักและเชื่อมั่นในกันและกันนะคะ ในคู่ของคุณนะคะ อีกสักครั้งนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Soulmate นะคะ เพราะคุณเป็นคู่กัน คุณเลยต้องได้กลับมาเจอกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อใครที่จะเข้ามาทำให้ใจคุณยิ้มได้นะคะ ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสมหวังในความรักกับคนที่คุณรัก คนที่คุณรอคอยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ จนตราบจนหายใจลมหายใจสุดท้ายของคุณทั้งสองเลยนะคะ แล้วก็แบมขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆทาง channel ของแบมด้วยนะคะ ยังไงสำหรับหัวข้อนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ